ฮ่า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 ในที่สุดฉันก็ออกมาจนได้ดีใจจังเลยไปเที่ยวในเมืองดีกว่าฮะว่าแต่ว่าทำไมคนที่นี่ถึงแต่งตัวกันแปลกๆลองไปถามผู้หญิงคนนั้นที่ใส่เสื้อเหลืองๆดูก่อนนะเพื่อจะได้อะไรมาเอาวิ่งหนีไปไหนล่ะหวัดดีจ้ะสาวน้อย
วิ่งข้ามถนนออกกำลังกายเอออะเด็กใครเนี้ย
คือว่าฉันเพิ่งย้ายมาใหม่อะนะอยากจะรู้ว่ามีที่ใส่เสื้อผ้าตรงไหนอะ
อืมเสื้อผ้างั้นเหรอจะซื้อเสื้อผ้าเหรอจ๊ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่จะซื้อเสื้อผ้านั่นแหละ
อ๋ออ๋ออยู่ไม่ไกลไม่ไกลแถวแถวนี้แล้วจ้าเดินไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังก็ถึงแล้วล่ะค่ะ
โอ้ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะนายจ้าโอ้โหงงไปหมดแล้ว
ทำไมฟังไม่รู้เรื่องล่ะเพราะว่ายังไงฉันนะนะเวลาพูดให้ใครฟังก็เขาก็รู้เรื่องกันหมดนี่นะ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะเดินไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ก็น่าจะต้องเป็นตรงนั้นแน่เลยตึกสูงๆใหญ่ๆเราเดินตรงไปอย่างเดียวก็ถึงนี่นะ
อย่าลืมเดินถอยหลังนะจ๊ะฮะทำไมบินได้เนี่ย
โอ้ฉันเป็นยักษ์ในตะเกียงวิเศษโอ้นี่ไงโอ้โหหรูหรามากเลยเอาละจ้ะนายจ้าฉันจะขึ้นไปที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนทำไมประตูที่นี่ถึงได้เตี้ยจังเลยนี่นี่นี่เข้าไปทางนี้ตึ๊ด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 อันนี้เหรอที่เขาใช้ขึ้นข้างบนอะไรเนี่ยลาซาฟาริลิฟลิฟงั้นเหรอดีจังเลยนะเกิดมาในยุคที่ทันสมัยแบบนี้ไม่ต้องบินก็ได้ไม่เหนื่อย
ติ้งตอง
โอ้โอ้อยากได้ชุดหน่อยอะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าต้องการชุดแบบไหนที่เรามีทุกแบบเลยค่ะ
อ๋ออยากได้ชุดเท่ตัวนี้ก็เท่นะโอ้โหกระโปรงตัวนี้ก็สวยแต่ว่าผู้ชายที่นี่เขาจะใส่กางเกงกันนี่นา
อยากได้แบบไหนบอกได้เลยค่ะเดี๋ยวจะหาให้นะคะ
นี่ก็เท่ดีนะนี่ก็สวยฉันก็อยากใส่ทั้งสองชุดเลยโอ้
เหมาหมดเลยไหมคะ
เหมาหมดอย่างนั้นเหรอเท่าไหร่เหรอ
อ๋อไม่แพงไม่แพงค่ะสองล้านเองค่ะ
โอ้โหบิบบิบบิบบับบับบูบู
ลูกค้าคะจะรับชุดไหนเหรอคะ
รับทุกชุดเลยนะนี่จงยกของให้ฉันฟรีๆซะเดี๋ยวนี้
โอ้โหได้ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหาสำหรับท่านคนนี้ฉันยกให้ทุกชุดเลยค่ะ
ดีมากๆเลยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
เออทำไมฉันเหมือนดูงงๆยังไงก็ไม่รู้แหะ
ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องทำให้ร่างกายฉันสามารถใส่เจ้าชุดพวกนี้ได้ก่อนร่างกายแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยเอาละลิฟต์นี่ต้องกดตรงไหนนะเลขหนึ่งนี่ละมั้ง
ติ้งตอง
เอาละนะจงแปลงร่างกลับไปเป็นมนุษย์โลกนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฮ่าฮ่าสบายใจชะมัดเลย ชุดก็ได้มาแล้ว ไปเที่ยวดีกว่า เออใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้โอ้โอ้ ว่าแล้วหิวอย่างนี้แวะไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่านั้นเรานะ โอ้ นั่นเจ๊คนเสื้อเหลืองเมื่อตะกี้นี่นะ ฉันจะต้องเข้าไปขอบคุณเขาสักหน่อยแล้ว
เดินข้ามถนนออกกำลังกายโอ้อุตะ โอ้โห ทำไมหล่อขนาดนี้ใจฉันเริ่มว้าวุ่นแล้วเนี่ย
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับที่แนะนำร้านเสื้อผ้าดีๆให้กับยักษ์ในตะเกียงวิเศษจินนี่
โอ้ แต่ว่าเราเพิ่งเคยเจอกันไม่ใช่หรอคะ
อ๋อผมแปลงร่างกลับมาเป็นมนุษย์นะเพื่อความเท่
แปลงร่างเออฉันเริ่มงงๆแต่ไม่เป็นไรรูปหล่อขนาดนี้ยังไงก็ได้จิตใจหวั่นไหวว้าวุ่นไปหมดเลย
งั้นผมไปก่อนแล้วนะผมหิวข้าวแล้วได้กลิ่นหอมๆมาจากทางนู้นแวะไปสั่งอะไรกินหน่อยดีกว่า
จะไม่ชวนฉันหน่อยเหรอ
อ๋อไม่ชวนเราเราไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นนะเฮ้อนายจ๋า
โธ่เอ๋ยผิดหวัง
<laughs> ดีจังเลยนะฉันได้เป็นราชา
ท่านราชาโบคะตอนนี้ร้อนหรือเปล่าคะ
โอ้ค่อยๆพัดเนาะดีจังเลยเย็นดีเนาะ
ราชาโบจงเจริญ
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 ฉันไปถ่ายหนังได้หรือยังคะราชาโบ
คือว่าพวกเรามาทำอะไรกันอยู่ที่นี่นะ
เออเราต้องมาเคารพราชาโบนะแล้วให้ความช่วยเหลือครับ พี่ฝน
เมื่อไหร่เขาจะเลิกเล่นกันสักทีนึงอะ
ไม่ได้เลิกเล่นแต่ถ้าเราเข้าไปในเขตตรงนั้นน่ะเราก็จะต้องเป็นแบบนั้นไง
อืมตกลงนี่โบเขาเล่นเป็นราชานานแล้วนะปุ๊กปิ๊ก
เขาเล่นที่ไหนเราเขาเป็นราชาพอเราเข้าไปเราก็จะขัดขืนคำสั่งเขาไม่ได้อะ
อะไรของนายผิดปกติชะมัดเลย
เราต้องไปตามหาตะเกียงที่เจ้าโบ้ทำหล่นน่ะ
ตะเกียงอะไรหรอ
อ๋อที่เขาเล่าให้ฟังว่ามีตะเกียงหล่นลงมาแล้วเขาไปขัดขัดถูถูๆเหรอ
อืมอะไรไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนอ๋อ
ราชาโบ้ครับคือผมอยากจะถามว่าตะเกียงนั้นมันหล่นอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนั่นเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับราชาโบ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะปุ๊กปิ๊กนายเนี่ยนะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้นะก็พอเข้าไปในเขตนั้นน่ะโบที่เป็นราชาอยู่ก็สามารถสั่งทุกคนได้หมดเลยนี่นะ ใช่แล้วล่ะครับโบมีความสุขที่สุดเลย <laughs> โอ้โห นี่ ราชาโบครับผมขออนุญาตออกไปข้างนอกก่อนได้เปล่า
ใช่แล้วล่ะค่ะฉันน่ะนะอยากจะกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย
พี่ฝนงั้นเราไปตามหาตะเกียงกันดีกว่าถ้าเจอตะเกียงอาจจะช่วยได้อะนะ
ตามหาตะเกียงหาที่ไหนอ่ะ
นี่ไงที่ปุ๊กปิ๊กบอกมาเมื่อตะกี้เนี่ย
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าอะไรได้ยินแต่ราชาโบอย่างเดียว
ก็นี่ไงที่ตะเกียงหล่นลงมาน่ะ
ที่ตรงนี้นะเหรอ
ก็น่าจะประมาณนี้ทำไมไม่เห็นมีตะเกียงเลย
พี่ฝนไม่เคยเห็นตะเกียงมาก่อนหน้าตาเป็นไงอะ
อืมเหมือนกาน้ำแต่อันเล็กกว่านี่
กาน้ำเหรอ
ใช่ตะเกียงไม่เคยดูหนังเลยเหรอตะเกียงวิเศษอะ
อ๋อจินนี่
จินนี่ออกมาจากตะเกียงวิเศษที่เป็นยักษ์ตัวสีฟ้าฟ้า
อ๋อเคยดูจำได้แล้ว
หาไม่เจออยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะเจ๊ครับ เจ๊พอจะเห็นตะเกียงหรือว่าคนตัวสีฟ้าแถวนี้เปล่า
ตะเกียงเหรอจ๊ะตะเกียงนะไม่เคยเห็นแต่เมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นอยู่สีฟ้า
คนสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วรูปหล่อมากเลยใจฉันว้าวุ่นด้วยแหละเมื่อกี้นี้น่ะ
เข้าไปทางไหนอ่ะ
อืมตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลัง
โอ้โห เหมือนจะถามแล้วไม่รู้เรื่องอะเนี่ย ถามผอ.ดีกว่าถ้าตรงมาก็ต้องถามผอ.นะพี่ฝนนะ
ถามผอ.เหรอ
ผอ.
ฮะ
เฮ้ย
วันนี้แปลกๆแฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผอ.พอจะเห็นผู้ชายตัวสีฟ้าไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเขาบอกว่าออกมาจากตะเกียง
อ๋อผู้ชายตัวสีฟ้าไม่เห็นแต่ถ้าผมสีฟ้าแล้วก็ เออหน้าตาเหมือนเราเลย
ฮะหน้าตาเหมือนใครนะคะ
ตอนที่ผอ.เดินออกมาเนี่ยกินปลาดิบมาจากตรงนู้นนะกินนั่นน่ะตรงนั้นน่ะร้านซูชิอะนะ
ค่ะแล้วไงต่อ
แล้วผอ.ก็กำลังจะเดินมาทำงานกินอิ่มมากไปแล้วก็เดินสวนกับผู้ชายท่าทางแปลกๆผมสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินน่ะ
ผมสีฟ้าสีน้ำเงิน
อืม
หรือว่าจะใช่หรือเปล่า
เขาเดินท่าทางแปลกๆด้วยนะเหมือนดีใจอะไรก็ไม่รู้
อืมมีเบาะแสนิดหน่อยแต่ไม่คิดว่าจะใช่นะเพราะว่าเห็นปุ๊กปิ๊กบอกเขาตัวสีฟ้าไม่ใช่หรอ
ลองไปดูก่อนดีกว่าถ้าเขากินข้าวอยู่ลองถามเขาดูก็ได้
ถามเขาดูเออเขาคงจะบอกพี่เอกหรอกมั้ง
คนคนนั้นแน่เลยพี่ฝน
คนไหนอ่ะ
คนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นน่ะ
เอออะเดอ๋อนั่นไง
อืม อร่อยจังเลยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
คือว่าอันนี้เขาเรียกว่าขนมเค้กนะคะ
โอ้ขออีกสักหนึ่งร้อยชิ้นได้เปล่าอ่ะ
หนึ่งร้อยชิ้นเลยล่ะคะ
รีบเข้าไปถามเขากันดีกว่าพี่ฝน
แต่ว่าเขากินข้าวอยู่นะ
เออคือโทษครับคุณใช่ยักษ์ในตะเกียงวิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะผมสีฟ้าใช่ยักษ์ในตะเกียงแน่นอนแหละ
อ๋อฉันน่ะเหรอฉันเป็นยักษ์ในตะเกียงวิเศษชื่อจินนี่น่ะ
เฮ้ยนั่นไงว่าแล้วเชียว
แล้วแล้วตะเกียงอยู่ไหนอะครับอ๋อฉันเอาไปโยนทิ้งทะเลแล้วเมื่อตะกี้ป้องกันคนมาจับฉันกลับไปในตะเกียงอะ
ฮะ โยนทิ้งแย่แล้วแบบนี้โบจะต้องเป็นราชาตลอดชีวิตแน่นอนเลย
ทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
ตลอดไปชีวิตไม่ไหวนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงอะ
อืมอ๋อพี่ฝนนึกออกแล้ว
ไม่อะ
ลองปรึกษาแม่พี่เอกดูดีกว่า
แม่พี่เอกเนี่ยนะ
ใช่
แล้วเขาจะรู้เรื่องยักษ์ในตะเกียงไหมเนี่ย
เอาก็เขาเป็นแม่มดไม่ใช่หรอ
ป่านนี้ก็นั่งทำกับข้าวอยู่ที่บ้านข้างบนเขานู่นนะ
อืมจะว่าไปคุณแม่ของพี่เอกเขาเป็นแม่มดที่อยู่มาตั้งหลายร้อยปีเขาน่าจะรู้นะ
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน งั้นก็ถือโอกาสนี้ไปเยี่ยมเขาเลยแล้วกันนะ
อืมเออใช่จริงด้วย
ไม่ได้ไปเยี่ยมนานแล้วแฮะ
ปุ๊กปิ๊กกับโบ้ไปไหนแล้วนี่
อ้าวปุ๊กปิ๊กก็นั่งก้มอยู่กับโบ้ไงโบ้ก็เป็นราชาอยู่ฮะ
เอา เอา เอาเหรอเออพี่ฝนลืม
วันนี้เลยโล่งๆมากันสองคนเนี่ยแม่ครับ
กับข้าวเย็นวันนี้ฉันจะกินอะไรดีเออเออเออไข่เนี่ย
อ้าวแม่จำผมไม่ได้เหรอ
อ๋อลืมไป <laughs> ไม่ได้เจอกันตั้งนานไปไหนมาเนี่ยไม่เคยมาเยี่ยมแม่แหละ
เออคือมันมีเรื่องให้รบกวนนิดนึงครับคือมียักษ์ออกมาจากตะเกียงนะตอนนี้เขาป่วนในเมืองอยู่อะครับ
อือหือนี่ถ้าไม่มีเรื่องนี่ไม่เห็นหน้ากันเลยนะจ๊ะ
เออโทษด้วยนะครับคุณแม่เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยววันหลังแล้วกันนะ
อืมก็ดีฉันอยากไปอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนุกนะจ๊ะ
อ๋อได้ได้แต่ว่าแม่ช่วยไปจัดการเจ้ายักษ์ในตะเกียงตัวนั้นให้ทีดิครับ
ยักษ์ตะเกียงอ๋อหรือว่าเจ้ายักษ์ตัวนั้นจะออกมาอาละวาดอ๋อนั่นไงฉันเจอแล้ว
นี่แหละครับเนี่ยคนยักษ์คนเนี้ยเขาทำให้โบ้กลายเป็นราชาตอนนี้ทุกคนเลยต้องแบบไปเคารพโบ้หมดเลยอ่ะ
ว่าแต่ตอนที่คุยกันมาในรถน่ะเอามาหรือเปล่าละสิ่งนั้นละจ๊ะลูก
ฮะเฮ้ยแย่แล้วโอ้ป้าคนนี้เมื่อสี่ร้อยปีก่อนที่จับฉันใส่ในตะเกียงนี่นะ
จำได้ด้วยเหรอจ๊ะ
เออเออทำไมจะจำไม่ได้หน้ายังเหมือนเดิมอยู่อีกเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเพราะว่าฉันน่ะสวยตลอดกาลชีวิต
เดี๋ยวผมไปเก็บมาให้นะครับคุณแม่ ว่าแต่ว่า ทำไมถึงใช้อันนี้แทนล่ะเนี่ย
มาหรือยังล่ะจ๊ะลูก
มาแล้วครับหม้อหุงข้าวใบใหญ่ที่แม่ต้องการ
ฮะทำไมเอาหม้อหุงข้าวมาพี่เอก
พี่เอกก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้นะคุณแม่นะ
ได้เลยจ้ะเอาแล้วนะแม่จะไล่เวทมนต์คาถาบิบบิดีบาบิดีบู
โอ้โห
จินนี่จงเข้ามาอยู่ในหม้อหุงข้าวแทนตะเกียง
อย่าเลยนะครับแค่ตะเกียงมันก็คับแคบพอแล้วหม้อหุงข้าวเลยนะโอ้นายจ๋าใจเย็นๆโอ้โหโดนดูดลงไปเหมือนเดิมอีกแล้วสิ
ก็นายมาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ฉันก็ต้องจัดไว้ก่อน
สี่ร้อยปีที่แล้วก็สี่ร้อยปีนี้ฉันก็ยังโดนจับอยู่เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะนายจ๋า
ถ้าทำความดีก็ไม่มีใครเขาจับลงหม้อหรอกจ้า
โอ้หน้าเบี้ยวหมดแล้วจ้ะนายจ๋าช่วยด้วย
ลงมาในหม้อเร็วเข้า
โหคุณแม่ครับเขาลงไปในหม้อได้จริงๆเหรอ
ใช่แล้วเขาลงไปเรียบร้อยปิดฝาสนิทมิดชิดเลย
แถมโดนปิดอีกต่างหาก เอาเหรอฉันอยากกินส้มตรงนั้นจังเลยอะเนาะ
อือหือเออฉันรู้สึกปวดหัวมากเลย
บูบูบู
ปวดหัวจังเลยทำไมพวกเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิฉันต้องไปถ่ายหนังวันนี้ด้วยนะเนี่ย
การบ้านยังไม่ได้ทำเลย
บูบูบู
มาทำอะไรกันที่เนี่ยกลับบ้านกันดีกว่าพวกเรา
แย่แล้วเหมือนกับพี่เอกจะทำให้คำสาปไม่ใช่ดีคำขอพรของเจ้าโบหายไปซะแล้วนะเนี่ย ช่วยฉันด้วยเจ้านายจ๋าช่วยฉันด้วยปล่อยฉันออกไปจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วงี้ใครจะมาขัดหม้อให้ล่ะเนี่ยโอ้โห